เฮ้ย อ้าวรณรงค์ผมตรงรถจะไปไหน ไปทำไมจะไปที่กิโล7ไปทำไมไปให้ฝรั่งมันยากกิโล7ได้มาเทศสบายใจยากเฮ้ย
อะไรอ่ะจ่าหลุย
ไม่มีฉาบนะครับ
เนี่ยฉาบเธอในถาดเนี่ยแหละ
เอาเหมือนก็มีกองเชียร์ไงครับ
ก็เนี่ยยังไม่มีใครมาสักคนเลยมาเชียร์อะไรกันนักหนาอันนี้มากันนี่ไกลมาเชียร์ใครอะไร
ใครมาเชียร์ใครเชียร์ใครให้พระเอกมาเชียร์ใคร โอ้โหพอหันมาถามว่าเชียร์ใครแม่งหน้าเหลือพร้อมกันเลย
ตายใช่ไหมเนี่ยปีที่แล้วก็มานี่เราเนี่ยโอ้นี่มาจากวงแจ๊ส สปุ๊กนิกมึงรับงานอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ ฮะ มึงบอกว่าไอ้แจ๊สงานน้อยโอ้โหไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกัน แล้วเฮียมาทำอะไรที่เนี่ย เอาพูดแม่งซะตรงๆเลย บอกว่าตักให้มายืน เอาโอเคยืนนี้นะ
ยืนนี่ยืนนี่
เชียร์กันเบาๆเอาจ่าหลุย
ครับผม
เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จยัง
ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ผมเตรียมเรียบร้อยเดี๋ยวไอ้มอเตอร์ไซค์คันไหนที่มันซิ่งมากๆจับมันหมดเลยครับสารวัตร
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับผม
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเราเป็นทหารไม่ใช่ตำรวจมาตั้งด่านจับมอเตอร์ไซค์อะไรอะ
อ้าวปกติเราออกมาเป็นตำรวจนะครับวันนี้ทหารนะฮะ
วันนี้ต้องเป็นทหารที่ชุดตำรวจกูใส่ไม่ได้แล้วชุดตำรวจกูใส่ไม่ได้แล้ว โอ้ไอ้เหี้ยเขาส่งไปเย็บเอวอยู่ มีแต่ไอ้พวกนั้นนะพอดีกันไอ้เหี้ยผอมเอาผอมเอา
ผู้พันครับ
หมายถึงว่าวันนี้เราจับทหารเตรียมหรือยังใบดำใบแดง
อ๋อผมเตรียมนะครับใบดำใบแดงเดี๋ยวถ้าไอ้คนไหนมันเสียบหรือว่าเล่นผิดกติกาเดี๋ยวผมให้ใบแดงไล่ออกเลยครับ
โอ้โหไม่ใช่กรรมการฟุตบอล ไอ้เวรนี่เอาเลือดหัวออกอีกทีดีไหม
เดี๋ยว บอกตรงๆนะเหมือนท่านสนุกกับหัวผมมากเลยเนี่ยทรมานจริงหัวผมเนี่ยไปเอ็กซเรย์มีแต่ถ่ายกับมือมึงนะสองอย่าง
หยอกเล่นหยอกเล่น
ครับผม
หมายถึงใบดำใบแดงที่ไอ้พวกทหารใหม่เขาจะมาจับเนี่ย
ได้ครับ
นะเตรียมยัง
เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ถ้าทำอย่างนี้นะผมมายืนเหนื่อยคนเดียวก็ได้คุณกลับไปกรมก่อนเลยได้เลยนะ
นี่ผู้พันครับผมบอกตรงๆนะพี่ถ้าผมไม่เป็นหนี้เป็นสินนะผมไม่มาทำงานแบบนี้ละไอ้ที่มาที่ผมเป็นหนี้
นี่
ใจเย็นๆนะคะพี่ พี่อยากหมดหนี้ไหมล่ะ
อยากหมดสิน้อง
อยากหมดหนี้พี่ก็ต้องหา
หาเสนาลิงรายการไม่หมดหนี้เหรอจ๊ะ
M150 มาดื่มนี่แหละค่ะ
ดื่ม M150 แล้วจะหมดหนี้ได้ยังไง
ได้สิคะเพราะแคมเปญใหญ่แจกหนักจัดเต็มกลับมาตามคำเรียกร้องกับแคมเปญ M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมงแจกทองทุกวันมันน้อยไปแจกทุกชั่วโมงไปเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แคมเปญดีๆ แบบนี้ไม่อยากให้พี่พลาดโอกาส เพราะเราแจกหนัก แจกถี่ลุ้นปลดหนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน แจกทองสูงสุด 10,000 บาท แจกทองเพิ่มทุกวันหวยออก 100,000 บาท แจกรางวัลใหญ่ทอง 1 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ กว่า 2,000 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาทเลยค่ะพี่ แต่ก่อนอื่นเรามาเติมความสดชื่นกับ M150 กันก่อน พี่หลุยรับรสไหนดีคะ
ให้อย่างพี่นะพี่ว่านี่เอาฝาเหลืองดีกว่า ส่งรหัสใต้ฝาได้ทุกรสชาติเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ได้เติมความสดชื่นแถมลุ้นปลดหนี้คุ้มสุดๆ
แล้วไหนน้องทำยังไงอ่ะสอนพี่หน่อยได้ไหมที่ไปลุ้นปลดหนี้
พี่หลุยทำตามนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ แค่ 2 ขั้นตอน 1. สแกน QR Code ข้างขวดเพื่อ add ไลน์แต้ม M 2. กรอกรหัสใต้ฝาแล้วส่งสิทธิ์ ส่งตอนไหนก็ลุ้นได้ทุกชั่วโมง วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2568 เลยค่ะ
ส่งแล้วส่งแล้ว พี่นี่แหละคือผู้โชคดีคนต่อไป
ใช่แล้วค่ะ ได้เติมความสดชื่นแถมลุ้นปลดหนี้คุ้มสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดกดติดตาม Facebook แอดไลน์แต้ม M @M150 ไว้เลย ดื่ม M150 ทุกวันลุ้นได้ทุก 24 ชั่วโมง ผู้โชคดีชั่วโมงต่อไปอาจเป็นพี่ก็ได้นะคะ
ส่งเลยค่ะพี่ทุกรหัสเราไม่ทิ้ง ได้ลุ้นทุกชั่วโมงจนจบแคมเปญเลยค่ะ
คุณพันครับ มีเศษตังค์สัก 2,000 ไหมครับผมจะซื้อ
เดี๋ยว 2,000 มึงใช้คำว่าเศษตังค์ เหรียญอยู่นี่
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากน้อง
โอเคเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ผมถามนิดได้ไหม
ว่า
คุณมากับใครอ่ะ มากับใครไปใครมาก่อนก็มาได้เลย
ใครที่จะมาเกณฑ์ อ๋อเฮ้ย น้องๆมาทำอะไรครับ
มาจับค่ะ
มาจับทหาร
จับผู้ชายค่ะ หยอกค่ะ
หยอกอะไรนี่น้องเป็นใครจะเข้ามาได้ไงเนี่ยอ๋อนี่บอกได้เลยนะถ้าแฟนมาไล่ทหารหรือว่าครอบครัวมาไล่ทหารหนูต้องไปอยู่ข้างนอกนู่นแบบกับเพื่อนเขานู่นเข้ามานี้ไม่ได้ออกไปเลยครับออกไปเลยครับ
ใช่เข้ามาในนี้ไม่ได้
หนูไม่ได้มารอแฟนค่ะหนูมาจับทหารเอง
โอ้ ทุกกองเลยเวลาไปจับทหารคัดเลือกทหารเนี่ยจะต้องมีนางฟ้ามาปรากฏตัวตลอดเลยหนูก็คือนางฟ้าเฮ้ยเอางี้หลุยถ่ายรูปกับนางฟ้าหน่อยกองเราจะได้ดังๆ
ครับ
พี่รบกวนไม่ถ่ายได้ไหมคะพอดีหนูแอบแฟนมาค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้แฟนหนูไปบวชอยู่
เอาเหรอเอาแค่ได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เลยนะ
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
เดี๋ยวมาครบแล้วก็จะได้จับพร้อมๆกันใครเข้ามาแล้วก็นั่งเลยมาก่อนก็นั่งก่อนเลยนั่งเลยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้ว เชิญ เข้ามานั่งให้เป็นที่ครบแล้วนะครบแล้วจะได้เริ่ม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เจริญพร
เรียบร้อยนะ
มากันแล้วเนาะเดี๋ยวเรียก
เฮ้ย
ชื่อ
มึงรีบๆหน่อยดีกว่า เสียเวลา
ก็ต้องตามเวลาไงมันยังไม่ถึงเวลาไงเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวก็จะไล่ชื่อเรียงคิวตามนี้เลยที่ลงทะเบียนไว้
ก็ผมบอกแล้วไงจะช้าทำไมวะเสียเวลา ฮะ รู้ไหม ถ้าผมโทรแค่กิ้งเดียวเนี่ย ถ้าผมโทรแค่กิ้งเดียวเนี่ยเชื่อไหม ออกแม่งทั้งแผงนะ
ฮะออกทั้งแผง เอาของผมออกหน่อยได้ไหมครับผมจะเปลี่ยนแผงใหม่เนี่ยผูกหมดเลยทั้งแผงเลย
หลุยจะไปเล่นกับเขาดิไม่ใช่ฟัน
เอ๊ะดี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 
ครับผม
แล้วคือยังไงจะจับเลยไหม
กี่โมงครับนายจับกี่โมงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง
กำลังจะเริ่มแล้ว
เริ่มเที่ยงเริ่มเที่ยง
ไปซื้อข้าวให้แม่ด้วยครับ
โยม
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันเพลซะถวายหลวงพี่หน่อย
โอเคโอเค
อายุวันนะพละแปสะทาประคัง
โอ้
โอ้ ต้องดื่มหน่อยแล้ว
ทำไมฮะ
อาจารย์เห็นป้ายไทยทศหลาเลย
เอาแล้วเกี่ยวอะไรครับท่าน
หลวงพี่กลัวเขาจะไม่ต่อสัญญานะ ไอ้ป้ายตรงเข้าเส้นโคราชไม่มีแล้วอะ
เป็นรูปใครฮะ
รูปใครรูปมีหนวดอาจารย์ดีอะไร
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยอยู่
เอานั่งประจำที่เอาน้องเข้าประจำที่ดิ
ฮะ
ก็ไม่เห็นแล้วทุกคนก็นั่งหมดแล้วคุณมาถือทิฐิอะไรมานั่งประจำที่
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต
พ่อผมโทรมาหาพี่ใช่ไหม
คุณนามสกุลจันเรืองใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับท่านครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับผม
ผมเคลียร์ให้
ได้ครับครับสวัสดีครับ
นะ
อ่ะมึงคนแรกเลยมาจับ อ่ะมาเข้ามาวัดส่วนสูง
วัดสูงๆอ่ะไป
เข้ามาเลยเชิญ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 
เฮ้ยพี่
เดี๋ยว ที่นี่สถานที่รายการเอาปืนมาทำไมเอาปืนมาทำไมเอามาทำไมไปเข้าวัดสูง
ไปทำอะไรก่อนไปเริ่ม
135 เซนครับ
บ้าหรือไงพี่
เฮ้ยยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ170ไม่ใช่เหรอหลุย
170
มึงก็ย่อลงย่อลงย่อลงลงอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอได้แล้วครับ135 เซนครับ เป๊ะเลยครับ
คนนี้อะไรสูงก็หมานิดเดียว
โอเค
มึงบ้าปะเนี่ย
บ้าอะไรกันพี่
เอางั้นเดี๋ยววัดตัวเขา
บัดตัว
เดี๋ยววัดไหล่ก่อนนะ
บาอะไรเท่าไหร่
หรือเอา
ไม่ได้มาตัดสูตรครับพี่
เถียงอะไรเนี่ย ฮะ อะไรเขาให้ทำอะไรก็ทำ
มึงอะไร ฮะมึงอะไร
มึงเคยจับทหารปะเนี่ยฮะ
อะไร
อยากโดนย้ายหรือไงพี่
มึงมีรถกระบะเหรอ จะย้ายบ้านกูกูอยู่ที่นี่มา20 ปีกูไม่ย้าย โอเคเอาจับ
เสื้อผ้าได้ จับเลย
มานี่ เอาประกาศหลุย
ผบ.1 พัด1แดง
เซ็นชื่อเลย เซ็นชื่อ
ยินดีด้วย
อย่าไปแดกข้าวที่บ้านกูนะพวกมึงเนี่ย บ้านกูไม่ต้อนรับพวกมึงนะ
กูหากินเองก็ได้เฮ้ยเอาเซ็นชื่อเซ็นลงไปพ่อมึงอะโทรมาบอกกูเองอะ ว่าให้มึงจับอะให้ได้ใบแดงนะ
ไปนั่งรอใบแดง
อยู่ข้างนอกอะเหี้ยนักไอเด็กเหี้ย งานไม่ทำหาแต่เรื่องเที่ยวไอสัตว์ไป
พันหนึ่งนั่งนู่นเลยครับ
ไปไหนไปนั่งรอนู่น อ้าวคนต่อไปนาย
เอาเดี๋ยวกันฮะ
อาทิตย์มีมาก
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 เอาเฮ้ย มึงยังไม่ได้เป็นมึงเป็นลมทำไมเนี่ย
ไม่รู้ผมเห็นใครมาจับเขาเป็นลมกันทุกคนเลย
เฮ้ยเขาตกใจมา
เอามา
ผมแล้วเหรอ โอ้พี่ มีของดีอะไร ช่วยผมด้วย
เทปไทยสักหลอดไหม
ผมไม่ชอบฮะเทปไทยผมชอบเทปสีใส อุ้ย ของดีหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมโยมมีภาระอะไรอ่ะ
ผมไม่อยากเป็นจริงผมว่า ผมเป็นหืดหอบแต่ก่อนเป็นฮิปฮอปเดี๋ยวนี้เป็นหืดหอบ
เขาอาจจะตกใจรีบพูด
แล้วทำไมถึงไม่อยากเป็นอ่ะ
ไม่อยากเป็นครับเมียยังเล็กอยู่
มีแต่ลูกยังเล็ก
รวมกันเลยทีเดียว
อ๋อเหรอกลัวเป็นทหารแล้วเมียทิ้ง
ใช่
เป็นโรคอะไรบ้างบอกหลวงพี่เขาดิ
ก็ไอหืดไอแหบไอแห้งไอจนรากแดงรากเขียวจะเสียวหน้าอกไอจะเป็นวัณโรคไอจะตกกระไดกระดอกกระแดกกระโดดกระโดดโดดกระเด้งลงไปในกระด้ง ลูกกระเดือกกระเด็นกระดอนไปโดนเด็กกระเด่าแดนดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอเสียวสิ้นดิ้นท้องติดติดจะลุกจะดิ้นแน่นท้องทรมานกาย กินไม่ได้นอนไม่หลับมันคือว่ากัก เอาแค่นี้ก็แล้วกันครับเอาแค่นี้ก็แล้วกันครับ
โยมคิดอยากจะทำอาชีพเสริมขายของออนไลน์อย่างเงี้ย
เขารวยครับหลวงพี่ป้าผมอยู่ใกล้เขาเขาขายเรือ
มีเรืออะไรบ้างอะโยม
เรือยอชเรืออีแปะเรืออีโปงเรือโค้งเรือแข็ง เรือบังคับก็มีครับ
สมัคร TikTok โยมขายของออนไลน์ ช่วยได้ผมไหม
อม ได้ครับแล้วต้องพูดอะไรไหมฮะ อ๋ออมทีละอันนะ
ใช่ใช่นี่อันนี้เขาอยู่เป็นทีม
ดีนะไม่เอาพระมาจากพี่ดุยดุยนะ รับรองผมอมปาก
บ่นอะไรนะอมไม่ใช่ แล้ว นึกถึงพ่อแม่นะพนมมือไว้ กั้นใจ กลืนลงไป ลอง ไปโยมไป
อาทิตย์มีมากนะ
จับเลย
โอเคจับ อ้าวขาน
ใบดำ
โอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีให้เลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้สาธุครับ
ไม่ต้องมานั่งรวมเลยออกไปดูนู้นเลยออกนู้นเลย
คนต่อไป
ชัดชัยจำเนียนกุล กุลเหรอมาชัดชัยจำเนียนกุล
หลวงพี่ พอดี ผมต้องไปจับแล้วครับแต่ใจผมไม่อยากเป็นนะครับอยากรับใช้ชาติแต่ตอนนี้แม่ผมป่วยหนักติดเตียงแล้วพ่อผมก็ ไม่อยู่แล้วครับผมต้องแบกภาระทั้งครอบครัว ผมก็ต้องไปหาเดินขายดาบขายมีด ประทังชีวิตเลี้ยงแม่ครับหลวงพี่ครับ พอมีของดีให้ผมติดตัวไหมครับ หลวงพี่ให้ผมโอนโถขี้ผมเป็นทหารด้วยว่ะ
โยมเกิดอะไรอ่ะ
วันยังค่ำ หยอกเล่นครับ วันอังคารครับ
วันอังคาร
ครับ
ซื้อเบียร์ให้ขวดซื้อเบียร์ให้ขวดไป
ท่านเป็นพระ
หยอกเล่น
ผมจับแล้วผมนะ
มา
กลืนแล้วผม
ชัดชัยจำเนียนกุลนะ ค่ะจับเลย ดู เอาขาหน่อยเร็ว
ทบ1 พัด1แดง
ชัดชัย
หลวงพี่ หลวงพี่ผมโดนทหารหลวงพี่ผมอมอะไรอะไม่เห็นขังเลยอะอะไรอะหลวงพี่
เอาเกศเสียงแหบๆอมแล้วจะได้สดชื่น
ฮอน
ใช่ใช่ แล้วมึงรีบไปไหนอะกูยังไม่ได้ควักผ้าให้มึงเลย กูให้มึงอมลูกอมก่อนกูเห็นเสียงมึงแห้งมึงรีบไปไหนเนี่ยหยิบผิดไปถามคนที่จำไม่ได้เปล่า
หลวงพี่คุยผมหน่อยดิ
ไม่ได้น้องเข้าไปนั่งรอเลยได้แล้วเรียกแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะท่านมาดูชื่อท่านหน่อยดิ ใช่แค่นี้ไหม นี่ อันน่าจะใช่เอาเราต้องดู ครับนี่นะพดุงทรงแสง
อ๋อแต่ชื่อพระปัญโยธรรมะยิปปี้ใช่ใช่
นั่งรอต่อ โอเค ต่อไป อันนี้ใช่ไหมล็อกกี้
ล็อกกี้ครับ
ได้ล็อกกี้เชิญครับ เชิญครับ
หยุด
อะไรกันเนี่ย
ล็อกกี้
ไปคุยกับเขาเลย
อะไร
ทำไมต้องโกหกกันด้วย
หนูขอโทษหนูไม่กล้าบอกตรงๆหนูกลัวรับไม่ได้
มันก็ต้องรับไม่ได้อยู่แล้ว บอกว่าอยู่บ้านแล้วมาจับทหารแบบเนี้ย
ฮะ ยังไงนะคะ รู้อยู่เหรอคะ
รู้สิทำไมจะไม่รู้คนเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนขอให้เราไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนไม่สร้างความวุ่นวายให้ใครสร้างสรรค์สังคม ทุกคนเขามองเราเป็นคนดี ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราทุกคน ต้องเป็นตัวของตัวเอง ต่อให้เป็นเพศไหนๆขอให้เป็นคนดี เท่านี้เป็นพอ หมูเด้งช่วยอาตมาด้วย จงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ไม่ต้องสนใจน้ำลายข้างทาง มนุษย์คนเราเกิดมาต้องถูกนินทาถูกกล่าวหาว่าร้ายไม่มีใครดีไปหมดทุกอย่างหรอกโยมคิดดี ทำดี ก็พอ และโยมที่อยู่ณที่นี้ ทุกอย่างเกิดขึ้น ย่อมดับไป อาตมาอยากจะบอกโยมทุกคน ฟังเอาไว้นะโยมอย่าลืม ไปดูหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ เมเจอร์ซินิเพล็ก
เมเจอร์
ไปดูกันด้วยนะโยมนะ
เอานี่ตกลงมาจับทหารหรือว่ามาโปรโมทหนังหลวงพี่แจ๊สเนี่ย
มาโปรโมทหนังเดี๋ยวพจน์อานนท์รอที่รถตู้เดี๋ยวเดินกลับแล้ว
เอาแล้วล็อกกี้อะล็อกกี้เขาก็มาจับอย่างเงี้ย เขาก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอายไม่ต้องมาปิดบังแล้ว วันนี้เราให้สนุกสดใสเลยล็อกกี้เฮ้ยสามชาล็อกกี้เต้นล็อกกี้เต้นกับพี่ไป ฝึกอีกแล้วนะเราตั้งแต่เช้าจนค่ำ
เดี๋ยวประเด็น
อะไรฮะ
น้องเต้นโอเคท่านสำรวมด้วย
<laughs>
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ